แม่กอกา บทที่หนึ่ง สระอา ออกเสียงว่าอา กออากา ตออาตา ออาอา ขออาขา หออาหา ผออาผา นออานา ยออายา มออามา ทออาทา ยออายา อ่านว่าทายา